ปลูกบล็อกโคลี่ เอ๊ะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ ต้นนี้ต่างหาก แต่อยากได้พุ่มแบบนี้จัง อยากให้เป็นอย่างนี้ค่ะ ทำยังไงดีนะ
มือใหม่ต้นไม้จิ๋ว
สวัสดีค่ะ ต้นบล็อกโคลี่นะคะ เป็นกระบองเพชรอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจ แล้วก็ เราจะทำยังไงล่ะคะ ที่จะให้ต้นเขาเนี่ย ให้มีหัวกลมๆ หรือว่าจัดทรงพุ่ม ได้เหมือนอย่างที่เราต้องการ เรามาดูวิธีการตัดแต่งต้นและวิธีการขยายพันธุ์กันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะก็อยู่กันมาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วนะคะ จากหัวประมาณสามเซนนะคะ จนตอนนี้หัวยี่สิบเซนได้แล้วค่ะ เราใช้วงกลมในจินตนาการของเรานะคะ ในการวัดทั้งด้านบนแล้วก็ด้าน ข้างของเขาเลยนะคะ หัวไหนที่อยู่นอกวงกลมของเรานะคะ ก็ต้องตัดออกไป การตัดนะคะจะเน้นการตัดให้แฉลบจากบนลงล่าง เพื่อให้น้ำไม่ไปขังที่ตรงรอยตัดนะคะ หากน้ำเนี่ยขังจากที่รอยตัดเราจะมีปัญหาต้นบล็อกโคลีเนี่ยเน่าจากแผลที่เราตัดนี่แหละค่ะ พยายามอย่าให้เศษดินกระเด็นโดนด้วยนะคะ พอเราตัดไปสักพักหนึ่งนะคะ รอยที่เห็นตรงกลางก็จะมีพุ่มเล็กๆมาปิดไปเรื่อยๆเองนะคะ ใจเย็นนิดนึง มาดูกันอีกรอบนะคะ วงกลมในจินตนาการค่ะ อันที่อยู่นอกวงทั้งหมด เราจะต้องตัดออกไปเลยนะคะ ทาบวงกลมดูกันสักหน่อยนะคะ หัวนี้เองค่ะ ตัดออกไปเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ ตัดเฉียงค่ะเพื่อนๆ อย่าให้น้ำขังนะคะ จะดีมากเลยค่ะ อืม อันนี้แผลดูดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ เรียบเชียว นี่ค่ะ หัวทั้งหมดเลยนะคะ เห็นที่โผล่ออกมานอกวงกลมเนี่ย ตัดออกทั้งหมดเลยนะคะ การตัดแต่ละกิ่งหรือแต่ละยอดนะคะ ให้ห่างจากโคนต้นแม่ประมาณครึ่งนิ้วถึงหนึ่งเซนนะคะ เพื่อกะประมาณให้เกิดช่อให้โตมาพอดีกันนะคะ ระวังที่สุดเลยนะคะ อย่าให้ไปตัดโดน กิ่งที่เราหรือต้นที่เราไม่ต้องการ หากโชคร้ายเนี่ยต้นอาจจะเน่าไปเลยนะคะ แต่หากโชคดีก็เกิดรากอากาศไปค่ะ เดี๋ยวในระหว่างจัดแต่งไปนะคะ จะโชว์ภาพตัวอย่างที่การตัดที่เน่าหรือที่มีรากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัดพอประมาณนะคะ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ต่อที่ตัดเนี่ยก็จะเห็นประมาณนี้เลยค่ะ ทางซ้ายนี่เลยนะคะ แหวกให้ดูกันเลยทีเดียว เห็นไหม มียอดแน่นเชียว เราก็ใช้วิธีการทาบวงกลมในจินตนาการของเราไป แล้วเราก็ตัดแต่งของเราไปนะคะ ความรู้สึกเหมือนเรากำลังจัดดอกไม้อยู่เลยนะคะเพื่อนๆ เพลินมากเลย ถ้าเกิดได้ฟังเพลงที่เพราะๆ หรือฟังเสียงธรรมชาตินกร้องอะไรประมาณนี้ ยิ่งทำให้เราผ่อนคลายได้มากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นช่อใหญ่เลยค่ะ เผื่อจะได้เอาไปปลูกใหม่กัน ใช้มือช่วยจัดช่อเอามาปิดๆหน่อยนะคะ เราจะได้คาดคะเนว่าอนาคตเนี่ยพุ่มจะแตกมาปิดประมาณไหนนะคะ แล้วเราก็สนุกไปกับการลุ้นนะคะว่าการที่เราจัดช่อไปเขาจะออกมาตามที่เราต้องการหรือเปล่านะ เป็นความสุขและความสนุกในการเลี้ยงเขานะคะ ได้อยู่กับเขาได้สังเกตเขาแต่ละช่วงเวลาที่เติบโต ยังไง พอตัดมองมุมด้านบนนะคะ ท็อปวิวเสร็จ เราก็เล็งวงกลมในจินตนาการตัดด้านข้างได้เลยค่ะ ลองกะกะเอานะคะ ตามชอบใจของแต่ละคนเลยนะคะ อย่าลืมจัดช่อเพื่อปิดมันด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าสวยหรือเปล่า ดูภาพตัวอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการตัดกันนิดนึง นี่นะคะคือตัวอย่างที่ตัดแล้วไม่ทาอะไรเลย แผลก็ดูปิดสมบูรณ์แบบเลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่ตัดแล้วใช้ยาทาต่อก็แห้งเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับ ตัวเองนะคะไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่า หน้าเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นรอยตัดที่คมๆเลยนะคะ แบบสุดท้ายนะคะคือแบบรากอากาศที่เราเผลอไปตัดโดนโดยไม่ตั้งใจค่ะ เพียงเท่านี้พุ่มบล็อกโคลี่ของเราก็กลมสวยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าใกล้เคียงขึ้นเลยนะคะ เมื่อเทียบกันแล้วระหว่างสองหัวนี้ เอาเป็นว่าค่อยๆตัดค่อยๆแต่งกันไปนะคะ ทีนี้ลองมาดูเจ้ากิ่งแล้วก็หรือว่าพุ่มหัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันนะคะ ก็ไม่เสียเปล่านะคะเพื่อนๆ สามารถนำมาขยายพันธุ์ในการปักชำได้เลย ต้นนี้นะคะหากอยากได้พุ่มก็ตัดหัวออกเลยค่ะ ต้นนี้ก็ตัดเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็ด้วยเหมือนกัน นี่ต้นนี้ค่ะ มาดูการขยายพันธุ์ต้นบล็อกโคลี่กันเลยนะคะ เราใส่มะพร้าวสับรองก้นกระถางก่อนนะคะ จากนั้นใส่หินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งนะคะ ทับลงไป โรยปุ๋ยออสโมโคสประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สุดท้ายค่อยใส่ดินทั้งหมดที่เราผสมสูตรตามเพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ แต่สำหรับกระถางนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ สูตรปรุงดินสำหรับล่อรากนะคะ แบบผสมเผื่อโตกันได้เลย พอปลูกเสร็จแล้วนะคะ อย่ารอช้าค่ะเพื่อนๆ นำหินภูเขาไฟเม็ดใหญ่นะคะ จะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้นะคะ แต่งหน้าเลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่มีความชื้นขณะที่เรารดน้ำนะคะ ลอยขึ้นมานะคะ อาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ การโรยเนี่ยนะคะ ถือเป็นการจัดแต่งทรงต้นด้วยค่ะ ให้ต้นเนี่ย ไม่โอนเอียงไปมานะคะ แล้วยังทำให้ดูสวยงามขึ้นอีกด้วย จากนั้นนะคะ ใช้วิธีเคาะข้างกระถางแบบนี้ค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ รากจะได้ขึ้นไวๆ แต่ขอเตือนนะคะ อย่าเพิ่งรีบรดน้ำนะคะ เพราะว่าอาจจะเน่าได้ค่ะ อย่างน้อยทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม วันเลยค่ะ หลังจากร่อรากเสร็จนะคะ เราก็มาดูวิธีการตัดแต่งบล็อกโคลีที่เราแยกกระถางปลูกกันนะคะ การตัดแต่งทรงพุ่มบล็อกโคลีแบบกลมนะคะเพื่อนๆ ช่วงแรกเพิ่งลงเราจะปล่อยให้เขาโตไปก่อนนะคะ แต่ต้นเขาก็จะเอียงเข้าไปหาแสงโดยอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ แต่เราก็ต้องการให้เขาเป็นทรงพุ่มกลมๆนะคะ เหมือนกับบล็อกโคลีใช่ไหมคะ เราเลยต้องศัลยกรรมให้น้องเขาซะหน่อยนะคะ ดูจากรูปทรงพุ่มแล้วนะคะ รูปแบบนี้น่าจะตัดแต่งเป็นทรงบล็อกโคลีเพราะว่า มีหัวหลายหัวดูกลมดีนะคะ พอตัดออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็นำไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะคะ วางลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องทายาอะไรเลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอเขาโต แล้วก็แตกพุ่ม แล้วค่อยๆแต่งกันไปนะคะ นี่นะคะ หัวนี้ในอนาคตอาจจะต้องตัดออก แต่งทรงพุ่มแบบต้นสน เรามาดูวิธีการแต่งทรงพุ่มแบบต้นสนวิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ พุ่มแบบต้นสนนะคะ ปกติเราจะ เจอขณะที่เราเลี้ยงอยู่ที่ระเบียงใช่ไหมคะ เมื่อแสงมาทางด้านข้างเนี่ยต้นเขาก็จะเอียง เราก็ใช้วิธีปรับเขาโดยการหมุนต้นเขาค่ะ หรืออาจจะใช้วิธีที่สองก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องรอแต่เราทำได้เลย โดยการจับต้นเขาแบบนี้นะคะ เอาไม้มาค้ำไว้เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ ตรงช่วงล่างเท่านั้นค่ะ รดน้ำเลี้ยงได้อย่างปกติเลยนะคะ สักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาแป๊บเดียว เอาไม้ออกนะคะ ต้นเขาก็จะตรงเป้งเหมือนต้นสนเลย เหมือนไหมคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ แล้วมาโชว์กันในกลุ่มได้นะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ต้นบล็อกโคลี่ บล็อกโคลี่อยากกิน
อยากกิน Thank you for watching.
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ บ๊ายบาย